CITY หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบโฉมใหม่ สีเทารวย สีเทารักเดียวใจเดียว กับค่างวด สามพันห้าร้อย บาทไปชม นะนี่ครับพี่น้อง นะเทารักเดียวใจเดียวมันจะขายย่อนได้มองนี้นี่แหละ <laughs> ผ่อน สามพันห้าร้อย เริ่มผ่อนเดือนแรก มีนาปี หกเจ็ด เกียร์ออโต้ล้อกระทะอยากได้แม็กซิ่ง แจ้งไอเสมมาเดี๋ยวไอเสมเปลี่ยนให้วัยรุ่นจ๋า ฟรีดาวน์ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอน ออกรถศูนย์บาทครับนะเลขไม่น้อยๆเพียงแค่ สามหมื่น กิโลเมตร นะภายในเบาะผ้าเดิมๆจากศูนย์ เกียร์ออโต้ไม่สามหมื่น โอ้จะจำไปไหน แอร์โคตรเย็น นะเครื่อง หนึ่งจุดศูนย์ ประหยัดน้ำมัน ผ่อนสบายกระเป๋า ภาษีถูกนะ อ่ามา อะไรหาง่าย ร้อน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 อ่านี่ สวย โคตรสวยเลย
อะไรนะ สวย
<laughs> สวยสวยสวย
อ๋อ
ฟรีดาวน์ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอน ออกรถศูนย์บาท บัตรประชาชนใบเดียวไม่มีเก็บเพิ่ม ไอเสมรถซิ่งจัดให้แชร์ไป วัยรุ่นจ๋า